สำหรับใครที่เป็นสาวกโตโยต้านะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่เรียกได้ว่าท็อปที่สุดของรุ่นนี้เลยนะครับ ทุกคนได้เห็นแล้วว่านั่นคือ GR Sport แล้ววันนี้รายการมาร์คนำเหนอแทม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 มาอยู่กับรถรุ่นอะไรนะครับ ใครสามารถทายออกบ้าง นี่นะครับ ข้างด้านหน้าแบบนี้ทายออกหรือยังถ้าทายออกแล้วนี่คือ TOYOTA ALTIS หน้าใหม่ ซึ่งเป็นหน้าที่ผมใช้คำว่ารุ่นที่สวยที่สุดเลยนะครับตั้งแต่ Minor Change มาตั้งแต่ปีประมาณ สองพันสิบเก้า แถมเท่านั้นยังไม่พอ ด้วยความที่ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะครับ ได้ตัวชุดแต่ง GR Sport แท้มารอบคันจากเดิมโรงงานที่ราคามือหนึ่งราคาล้านกว่าบาทเลย คันนี้นะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ใช้งานแค่ สี่ ปีราคาหายไปจากมือหนึ่งไปแล้วประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่ สี่ ปีเองอะแล้วคุณจะไปออกมือหนึ่งเพื่ออะไร เรามาเริ่มดูของกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมเริ่มจากออปชันก่อน ออปชันด้านหน้าเลยไฟหน้านะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี Projector สูงต่ำอัตโนมัติให้เรียบร้อย มี Daytime ไฟ Daytime มีมาให้หมดนะไฟตัดมงตัดหมอกมีครบ เพราะนั้นแล้วอะไรที่มันควรจะมีใน basic ของรถ หนึ่ง คันที่ออปชันของรถตัวแพง คันนี้มีหมด แล้วก็จะได้ไฟเนี่ยมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น GR เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือกันชนสเกิร์ตรอบคัน คุณจะเห็นเลยว่ามีสเกิร์ตทั้งคัน แล้วก็จะมีกันชนหน้าที่มีลิ้นยื่นออกมาด้วยอีกหนึ่งจุดนะครับ เดี๋ยวผมพาชมทั้งหมดเนาะ กระจังหน้านะครับ พอเป็น minor change แล้วสังเกตดูดีๆ ถ้าเป็นหน้าก่อนเนี่ยมันจะค่อนข้างตัวช่องกลางรับลมเนี่ยมันจะกว้างแล้วก็สูงกว่านี้ ซึ่งตัวใหม่เขาแบ่งออกแบบมาให้มันสปอร์ตแล้วก็ทันสมัยมากยิ่งขึ้น คือเขาจะหุบออกมาแล้วก็ให้เป็นดีไซน์ดำล้วนแล้วก็ขีบด้วยสีบรอนซ์แบบนี้นะ แล้วตัวนี้ได้เป็นเบนซินล้วนเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ถือว่าเป็นเครื่องที่ไม่ใหญ่เกินนะครับ เพราะยังไม่แตะ สองพัน แล้วก็ยังไม่ได้ขนาดกลางขนาดเล็ก สามารถเดินทางไกลได้ทุกที่ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันบ้างสำหรับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ว่าห้องเครื่องเป็นยังไง ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะดูห้องเครื่องพาดูหัวน็อตกันก่อน เพราะว่ามือสองสำคัญที่สุดเลยคือรถเคยเกิดอุบัติเหตุและทำสีอะไรมาจากเจ้าของเดิมบ้าง เห็นไหมหัวน็อตเดิมไม่มีการถอดไม่มีการขยับไม่มีรอยพ่นสีแต่อย่างใดอ่ะผมสอนตลอดนะว่าเป็นของ Toyota ฝาแท้จะต้องมีคำว่า Toyota สติกเกอร์แบบนี้ มันไม่ใช่สติกเกอร์อ่ะมันเป็นรอย mark จากโรงงานเลย แล้วก็ให้ลองดูป้ายคำเตือน เพราะป้ายคำเตือนเนี่ยจะอยู่ใกล้กับฝากระโปรงด้านหน้ามากที่สุด บางทีก็จะอยู่จุดนี้ บางทีก็อยู่จุดนี้นะครับ ซึ่งถ้าเวลารถเคยทำสีนี่อ่ะมาดูที่ขอบตะเข็บนี้กันนะครับ เนี่ยมันจะเป็น sealer ที่วิ่งมาจากโรงงานนะสองข้างอ่ะต้องเหมือนกันอ่ะอันนี้ก็จะมีรอยคราบเขาเรียกว่ารอยคราบของอันนี้ พวกน้ำยาต่างๆ จริงๆก็ใช้เล็บขูดก็ออกหมดเห็นไหมติดนิ้วผมมาเลย ถ้าบางทีเขาทำสีมาแลบมาแล้วช่างเก่งๆเนี่ยเขาแก้มาปุ๊บจะคล้ายๆเดิม แต่ว่าเวลาทำเนี่ยวัสดุเนี่ยมันจะนิ่มเละไปเลย ยังไงคือสองฝั่งจะไม่เหมือนกันลองจิกดูทั่วๆ แล้วก็สภาพของตัวกันความร้อนนะครับเห็นไหมถ้าดูแลไม่ดีตัวนี้จะเกิดมีความชื้นได้นะครับ บางคนอาจจะมีน้ำท่วมความชื้นสนิมอะไรขึ้นได้ ซึ่งลองดูสภาพคันนี้ แทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ถัดมาที่ห้องเครื่องกันบ้างได้เครื่องยนต์ สี่ สูบ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี อย่างที่ผมบอกเลย หัวน็อตไม่มีรอยสนิม ไม่มีรอยแกะ ไม่มีการ maintenance ห้องเครื่องแบบหนักๆ ไม่มีเลย เจ้าของเดิมประวัติผ่านศูนย์หมดนะครับ สามารถตรวจสอบเช็คได้ และผมเองก็ดูแลต่อคันนี้นะผ่านศูนย์ให้อีกหนึ่งปีสำหรับลูกค้าที่ซื้อกับผมไป เรามาดูหัวน็อตกันบ้างว่าคันนี้เคยมีแกะทำสีไหมอ่ะเห็นไหมเห็นไหมครับไฟหน้าไม่เคยมีแกะนะ จริงๆอันนี้ผมก็ดึงให้ดูได้แต่ว่ามันติดกิฟอันนี้นะเห็นไหมกิฟกลมคมเข้ม ไม่มีการแตก ไม่มีการชำรุด ไม่มีการซ่อม คานหน้าฝั่งขวาไฟหน้ากันชนหน้านะครับยังไม่ได้ถอดเลย ตัวเนี้ยผมมองไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าคือเนี่ยแม้แต่กระจังหน้าเนี่ยที่เป็น high gloss ที่มันดีไซน์ออกมาเนี่ยมันก็จะยังมีรอยสะเก็ดหินจากเจ้าของเดิมที่ใช้งานมาบ้าง ผมก็ไม่ได้แก้อะไรนะครับเพราะมันเป็นแค่แบบจุดๆเล็กๆ แต่ถ้ามองใกล้ๆเห็น แต่ถ้าในวิดีโอผมว่าไม่เห็นแน่นอน ซึ่งผมก็อยากให้เก็บของเดิมเอาไว้ก็เลยยังไม่ทำไฟนงไฟหน้าผมขัดลงน้ำยาให้เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็เห็นไหมแก้มฝั่งซ้ายก็ยังไม่ได้เก็บเนี่ยก็จะมีรอยอย่างเงี้ยรอยสะเก็ดหินเงี้ยอยากให้เข้ามาใกล้จะได้เห็น ผมก็ไม่อยากเก็บแค่จุดเดียวอย่างเงี้ยผมก็ไม่เก็บ แต่ถ้าลูกค้าใครสนใจมาดูแล้วอยากให้ผมเก็บผมเก็บให้ได้ แล้วผมชอบความเป็น จี อาร์ นะครับเขาจะแต่งออกมาได้แบบค่อนข้างสปอร์ตถ้าใครเป็นสาวก TOYOTA ALTIS ที่เป็น Corolla ที่เป็นตัวตัวแพงอะที่ราคาหลักล้านอะเขาจะเขียนว่า จี อาร์ อยู่แล้วแบบเป็นชุดแต่งของเขาด้วยนะค่อนข้างที่จะแบบออกมาให้มันดูแบบเหมือนรถแข่งมากๆ แล้วก็ตัวนี้ได้ล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด มาเป็น two-tone ดำตัดกับอลลอยสีบรอนซ์นะครับ อันนี้ก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานหน่อย ถ้าใครซีเรียสเดี๋ยวผมเก็บงานให้ ล้อแม็กมันเป็นธรรมชาตินะครับ เขาก็จะมีริ้วรอยนะ ก็ได้ยางขอบ สิบเจ็ด มา ถัดมาด้านข้างกันบ้าง สเกิร์ตต่างๆ รอบคันสวย มันเป็นอะไรที่ fitment ค่อนข้างลงตัวนะครับ รถก็จะเป็นสีดำล้วนๆเลย ด้วยตัวรายละเอียดของตัวรถเนี่ย ผมขัดสีไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วมันจอดอยู่กับที่ เรามีการปัดฝุ่น แล้วมีการเช็ด มันก็จะมีรอยขนแมว ซึ่งเดี๋ยววันส่งมอบนะครับ ใครที่เข้ามาดู ผมไม่รู้ในคลิปเห็นหรือเปล่า หรืออาจจะเห็นเงาแบบสวยงามเลยก็ได้นะ แต่เนี่ยในรายละเอียดของผมเวลาด้วยอาชีพเราเนาะ เวลาไฟมันส่องที่ตัวรถมันจะเห็นขนแมว เดี๋ยวผมขัดให้อีกรอบหนึ่งนะครับก่อนส่งมอบ ตัวรถเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวท็อปอยู่แล้วเนาะ มันต้องมี central lock อยู่แล้ว แล้วก็พวกคีย์ลง keyless อะไรอย่างเงี้ยมีหมดเนี่ยเห็นไหมผังประตูออกแบบมาสวยมาก เฉพาะตัว จี อาร์ นะครับก็จะเป็นหนังดำแล้วก็ขีบด้วยดีไซน์สีดำแดงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมพาดูทั้งคันอีกรอบหนึ่งนะ แต่ก่อนอื่นอ่ะผมให้วิธีการดึง โอ้โหคันคันนี้มันไม่เคยถูกการทำสีทำอะไรยางแท้โรงงานมันจะแน่นแบบนี้นะ เห็นไหมเม็ดอาร์ก็จะวิ่งเต็มอยู่ครบหมด เป็นมาตรฐานของที่ร้านเรา ซึ่งคันนี้ผมก็ได้ตรวจสอบจาก Google Inspection เรียบร้อยแล้วนะ ได้รับ ห้า ดาวด้วยแต่ว่าวันนี้ทีมงานน่าจะไม่ได้ติด report ไว้ที่รถ ก็เราดูแลให้เรียบร้อยนะ ตรวจสอบโครงสร้างให้แล้วนะครับ สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากบริษัทเราจ้างเขามาตรวจนะครับ เสียเงินตรวจนะ เพื่อให้ลูกค้าทั่วประเทศนะครับ ไม่ต้องดูรถซื้อกับผมได้โดยที่ไม่ต้องดูดูคลิปนี้ซื้อได้เลย เราต้องการรถรุ่นหนึ่งที่ขับได้แบบตอบโจทย์ครบ ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะของรถ ไม่ว่าเรื่องความปลอดภัย ไม่ว่าเรื่องของดีไซน์ ชุดแต่งแล้วก็ออปชั่น ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ให้อีก สิบ ปีก็ไม่เก่า ค่า maintenance ถูกมาก ต่อให้ดูแลต่อที่ศูนย์เนี่ยรอบ หนึ่ง ปีรอบหมื่นโลเนี่ยของเหลวก็เปลี่ยนแค่มันพันสองพันเองที่เหลือก็แล้วแต่เรานะครับ อยากจะเป็นงบอู่หรืองบศูนย์ก็ตามลูกค้าที่อยากใช้งานเลย ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้ สอง จุดมาดูฝาท้ายกันบ้าง ตัวฝาท้ายอ่ะมันเคยถอดไหมอ่ะซึ่งมันก็ดูได้หลายที่นะครับ จุดแรกก็คือก้มเข้าไปดูด้านใน เชื่อมของหัวน็อตต่างๆเนี่ยมันยังอยู่ไหมอ่ะซึ่งคันนี้มันอยู่ครบหมด สอง นี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเขาประกอบจากโรงงานเนี่ยเขาก็จะเอามาประกอบกันปุ๊บแล้วก็จะมีน็อตหนึ่งตัวแทงเข้าไปเพื่อยึดเหนี่ยวมันไว้นะครับ ถ้ารถมันเคยเกิดอุบัติเหตุมาเขาก็ต้องถอดตัวเนี้ยไปทำซึ่งรอยขันรอยพ่นก็จะมีแต่คันนี้ไม่มีเลยนะครับผมถึงบอกว่ารถเราคัดมาแล้วตรวจมาแล้วรถมันมีการถอดฝากระโปรงสิ่งที่ผมเป็นเต็นท์แล้วผมทำเปิดมาดูที่ยางอะไหล่ตรงเนี้ยมันจะมีกาวเขาเรียกว่าเป็น sealer อยู่ ซึ่งมันจะออกสีขาวๆเหลืองๆนมๆนิดนึงรถทุกคันจะต้องมีเห็นไหมดีไซน์ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเนี่ยเห็นไหมสวยมากไม่ว่าจะไฟไม่ว่าจะไฟเบรกหรืออะไรเงี้ยแล้วดูกันชนดูสปอยเลอร์ที่ตกแต่งมานะครับมันลงตัวมากมาพร้อมกับ GR Sport โลโก้ของแท้เดิมโรงงานเลยนะโอ้โหแล้วแล้วด้านในเขาแบบเวอร์มากนะ เป็นคนหนึ่งขายโตโยต้าเยอะที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวอะไรในสต็อกเราจะมีประมาณเกินครึ่งอะเป็นโตโยต้าหมดเลย ต้องบอกว่ารุ่นนี้พอมันเป็น จี อาร์ แล้วอะมันค่อนข้างทำถึง มันทำให้รู้สึกเลยว่าเอ้ยข้างในมันไม่ใช่แค่ Altis ธรรมดา มันให้มากกว่า Altis แพงไหมแพงแพงจริง ผมก็ยอมรับว่าในงบแบบนี้เราก็ได้อีกหลายรุ่นอะแต่ว่าโอ้โหถ้าใครแบบว่าเป็นสาวกพี่โตนะครับอยากได้ดูแล maintenance อยากได้เรื่องของสมรรถนะของอะไรอย่างเงี้ยเรื่องของแบรนด์ว่าแบบอนาคตยังไงราคาก็ตกน้อยอะนะครับก็ต้องต้องรุ่นเนี้ยซึ่งสิ่งที่ได้มาเอาตั้งแต่ฝั่งคนนั่งก่อนเบาะ GR Sport แท้นะครับจะเป็นเบาะแบบนี้เบาะหนังที่มีรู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 เยอะแล้วก็ขีดด้วยสีแดงแบบแดงผู้ดีอ่ะแล้วก็ดูคอนโซลต่างๆโอ้โหดีไซน์สวยด้วยนะครับเห็นไหมวิ่งตรงกลางมีโครเมียม แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจออ่าสัมผัสด้วยเห็นไหมระบบมีบลูทูธได้ มีอันนี้ด้วยนะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ด้วยแบบที่ว่าเหมือน Apple CarPlay ประมาณนี้นะครับทำได้หมดเลย พวงมาลัยก็เป็น Multi Function Cruise Control มีมาให้เห็นไหมเป็นแบบหนังด้วย ก็จะมีตำหนิตามพวงมาลัยนิดนึง เดี๋ยวผมหุ้มให้ก็ได้ เดี๋ยวจัดการให้จริงๆ มันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานแต่มันอาจจะไม่สวยที่ตาเนี่ยเจ้าของเดิมยังเป็นป้ายโตโยต้ายังห้อยอยู่เลย รอบต่อไปมันที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โลจากของโตโยต้านะครับจากของเดิมซึ่งปัจจุบันมัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โลแต่ผมมาเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเราเปลี่ยนไปแล้ว ถือว่าตัดทิ้งไปนะครับแต่ว่าก็ให้ดูว่าเออมันมีประวัติศูนย์มาตลอดเรื่องปุ่มสตาร์ทนะครับก็เป็นมีมาให้เนาะแล้วก็เกียร์เขาเรียกเบรกมือนะครับเป็นแบบไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้นะครับก็ล็อกเวลาเราติดไฟดงไฟแดงเนาะโหมดสปอร์ตมีมาให้นะครับกันลื่นมีมาให้แล้วก็ wireless charging นะครับอยู่ด้านในตรงนี้นะผมแล้วก็ด้านบนโดยรวมนะไม่ได้มีอะไรชำรุดตามการใช้งานหมดเลยนะครับมีเปื้อนบ้างนิดหน่อยเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้โดยรวมของเบาะของผู้ขับขี่เนาะเขาเรียกว่าอะไรมันก็ย่นตามอายุเขาแต่ว่าไม่มีขาดไม่ได้ชำรุดถึงกับขั้นน่าเกลียดต้องซ่อมต้องทำใหม่นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยเป็นเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้หนึ่งทิศทางสองทิศทางสามทิศทางสี่ทิศทางแล้วเป็นหกทิศทางอ่ะหกทิศทางแล้วก็มีเบาะที่เป็นมันดันหลังได้ก็นี่ก็เป็นออปชันเล็กๆน้อยๆทางโตโยต้าเขาให้มาก็ใครสนใจคันนี้นะเดี๋ยวผมสรุปราคาเลยก็คือคันนี้นะนี่อ่ะที่ร้านเราจะมีใบสคบหมดนะครับเพื่อไม่มีการหลอกข้อมูลนะครับเราจะเปิดหมดเลยเนี่ย TOYOTA ALTIS หนึ่งจุดแปด GR Sport ราคาที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองมือหนึ่ง หนึ่งล้านกับอีก เก้าพัน เพราะฉะนั้นวันนี้คุณประหยัดไปแล้วประมาณ สี่แสน ผมเตรียมกลมแล้วกันมันประมาณ สามแสนห้าหมื่น ผมก็ตีกลมสี่แสนแล้วกันประหยัดไปแล้วประมาณ สี่แสน กับรถสี่ปีปีละแสนทำใจได้ไหม <laughs> ปีละแสน ถ้าวันนี้คุณซื้อไปเท่ากับคุณประหยัดแล้วก็เก็บเงินในกระเป๋าไปแล้วสี่แสนอ่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่ หมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ผู้ผิดก็เป็นรถสีดำนะราคาคันนี้นะครับสงวนตามนี้เลยค่างวดอยู่มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่ ปี สองจุดหกเก้า ค่างวดเมื่อกี้ผมแจ้งก็คือเป็น เจ็ด ปีใครสนใจอยากได้รายละเอียดนะผมขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้นะครับที่ add ไลน์เข้ามาได้เลยผมรับประกันหลังการขายผ่านศูนย์ทั่วประเทศแล้วก็มีการรับประกันโครงสร้างเราตรวจสอบให้หมดแล้วขออยากดู report ขอดูกันได้ซื้อกับผมสบายใจแน่นอนมีส่งฟรีทั่วประเทศให้นะครับสนใจคันนี้ add ไลน์มาหรือถ้าคันนี้ยังไม่ถูกใจนะครับผมมีเว็บไซต์ ไมค์คุดคาเก้าเก้า ดอท คอม พิมพ์เข้าไปเลยใน Google เจอแน่นอนมีรถให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันบนเว็บไซต์นะครับยังไงก็ติดต่อกันมาได้นะครับไม่ต้องห่วงจะไกลแค่ไหนผมดูแลให้ทั่วถึงแน่นอนนะครับวันนี้มาร์คลาไปก่อนที่สุดของคุณภาพรถยนต์มือสองซื้อกับมาร์คปลอดภัยแน่นอนสวัสดีครับ